วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเบญยุทธนพวัฒน์ ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/8เลขที่17วันนี้ผมจะมาทำอาหาร หมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาว วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือ หมูสามชั้น หั่นให้พอดีคำ พริกแกง น้ำตาลปี๊บ ถั่วฝักยาว กระเทียม ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าซอย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเหลือง เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องใส่ก็คือกระเทียม ผัดจนกว่าจะกระเทียมจะหอมนะครับ ใส่พริกแกงลงไป ใส่หมูได้เลยนะครับ หมูเริ่มสุกได้ที่แล้ว เรามาใส่ถั่วฝักยาวกันเลยนะครับ เรามาเติมเครื่องปรุงกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสซอสฝาเหลือง เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ เราจะมาชิมรสชาติกันเลย เยี่ยม นี่ก็คือโฉมหน้าหมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวนะครับ น่าอร่อยไหมครับฝีมือผมเนี่ย ขอจบการทำอาหารไปเพียงเท่านี้ครับ